สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ <coughs> คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ 12 นักษัตรนะคะในสถานการณ์ดวงทั่วไปนะคะงานเงินความรักสุขภาพโชคลาภ <coughs> สถานการณ์รอบๆตัวของ 12 นักษัตรนะคะ ในที่นี้เราจะมาดูนักษัตรปีจอหรือปีหมานะคะ ปีจอหรือปีหมาเนี่ย นะคะ จะเป็นยักษ์ผู้หญิงนะคะจะเป็นธาตุดินนะเป็นยักษ์ขี่หมานะคะ <coughs> เราจะมาทำนายช่วง ที่คุณเปิดดูเนี่ยไปเรื่อยๆประมาณจนถึงเดือนมีนานะคะมีนาจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะนั้นอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไปนะคะ นะ ส่วนการทำนายดวงคาดการณ์ปีก็มีอยู่ในลิงก์ข้างล่างนี่แล้วนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนอยากเช็คนะคะก็เข้ากดเข้าไปเช็คได้เลยหรือ ถามมาได้นะคะเดี๋ยวฝากลิงก์ให้นะคะ ชาวปีจอนะคะ ในสภาวะช่วงนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างรู้สึกว่าตัวเองนี่เหนื่อยมากนะชาวปีจอนะช่วงระยะนี้นะคะ มีอะไรให้ต้องคิดแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลา นะคะวิตกกังวลหลายๆเรื่องนะคะ น่าระแวงไปซะหมด บางท่านอาจจะถูกหลอกเรื่องหน้าที่การงานนะก็เลยทำให้ มีความรู้สึกไม่ค่อยจะ ไว้ใจอะไรง่ายๆและตอนนี้รู้สึกหนักแน่นเพราะจริงๆแล้วชาวปีจอเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ ทำงานขยันขันแข็งมีความซื่อสัตย์ในหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ ดังนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ จึงชอบการทำงานของชาวปีจอเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบนะคะชาวปีจอ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวปีจอจึงเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังตัวเองอย่างมากๆนะคะ นะ แต่ไงก็ตามนะชาวปีจอด้วยความอดทนความอุตสาหะวิริยะการทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ จึงเป็นเรื่องที่ต้องอดทนเพื่ออนาคตนะคะเพื่อจะให้ คนที่ตัวเองรักนะมีความสุขนะในผลตอบรับที่คุณทำนะคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะชาวปีจอ นะคะ นะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานไปเลยนะเรื่องงานก็เหมือนกันนะ สถานการณ์การงานเนี่ยของชาวปีจอนะ งานที่ทำอยู่แล้วนะก็เป็นอะไรที่ยังดีอยู่นะคะ เป็นอะไรที่ทำให้ตัวเองนะยังรักในหน้าที่การงานทำงานด้วยความซื่อสัตย์อดทน เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน นะคะชาวปีจอจึงไม่ค่อยมีศัตรูเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็มีคนที่คอยจ้องเอาเปรียบเนี่ยแหละเพราะความ ทำงานด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์แล้วก็อ่อนน้อมนะของชาวปีจอมันทำให้บางครั้งนะ ในบางท่านอาจจะถูกเอาเปรียบ มันถึงทำให้คุณ ถูกหลอกได้นะเวลาทำงานหรืออะไรเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะลงทุนแบบไหนก็ตามหรือธุรกิจหรือกิจการส่วนตัวก็ตาม บางท่านอาจจะทำการค้าเกี่ยวกับระหว่างประเทศหรือทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องการ ถูกหลอกในลักษณะของ เงินลงทุนนะคะหรือเป็นในลักษณะของ เรื่องงานนี่แหละนะ คำว่าหลอกมันก็มีหลายๆเรื่องประกอบกันใช้ดุลพินิจในการพิจารณาตัดสินใจ นะคะแต่ว่าด้วยความอดทนด้วยความขยันของคุณนะคุณจะได้ผลตอบแทนนะคุณจะได้เงินได้ทองมาอย่างที่ตั้งใจ ในลักษณะของการงาน นะคะงานที่ทำอยู่แล้วก็ดีนะคะ งานที่หาใหม่ก็มีโอกาสได้นะคะสำหรับคนที่คิดจะหางานใหม่ในระยะนี้แต่คุณต้องอดทนอย่างสูงด้วยความอดทนของคุณนะคะ คุณมีโอกาสจะได้นะคะถึงมันจะวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งวุ่นวายอยู่บางทีก็กระทบกระทั่งกันนะคะ นะต้องระมัดระวังควบคุมอารมณ์ในส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าชาวปีจอจะไม่ค่อยจะ อะไรมากมายกับใครแต่ตอนนี้คุณต้องระมัดระวังควบคุมไอ้ความวุ่นวายทั้งหลายแหล่ความ ไม่ไว้ใจความระแวงนี่ทำให้อารมณ์ของคุณนะ บางทีความอดทนของคนมันก็มีขีดจำกัดนะคะแต่ว่าชาวจอคุณต้องควบคุมอดทนไปแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ ถ้ามองในลักษณะของแหล่งทำมาหากินนะคะ หรือที่อยู่อาศัยก็ตามนะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวเนี่ยแหละ อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกมีปัญหาวุ่นวายตลอดหรือระแวงกันเนี่ยนะเพราะนั้นก็ไหว้เจ้าที่ก็ดีนะคะไหว้เจ้าที่ถ้าบางท่านอาจจะ หรือที่อยู่อาศัยในครอบครัวอาจจะมีเรื่องราวทำให้คุณ ยุ่งยากหนักใจอยู่บ้างกับบริวารนะเพราะนั้นไหว้ก็ดีนะคะ ส่วนคนที่ทำงานในสถานที่ทำงานนั่นนะ ถ้าเรามีโอกาสเราก็นะไหว้เจ้าที่ในที่ทำงานนะคะหรือ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรไปซะเรื่องวุ่นวายใจทั้งหลายแหล่มันจะได้ผ่านพ้นไปอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่าดีนะคะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องมาทำให้คุณกระทบกระทั่งไม่สบายใจมีความหวาดระแวงหรือการหลอกลวงกันเนี่ยนะแต่ด้วยความมีสติด้วยความอดทนนะ ไอ้ความวุ่นวายต่างๆนี่มันก็จะผ่านพ้นไปนะคะคุณจะได้เงินจากงานได้งานด้วยนะคะงานใหม่นะ ก็มีโอกาสที่จะได้นะต้องอดทนนะคะ ทีนี้เรามาดู เรื่องเงิน นะคะ การเงินของชาวปีจอเนี่ยนะใช้จ่ายค่อนข้างจะสุรุ่ยสุร่ายบางทีฟุ่มเฟือยนะคะในบางท่านบางทีใช้จ่ายในสิ่งที่มันไม่จำเป็น เพราะนั้นตรง save ได้ก็ save นะคุณจะได้รับ ถ้าจะมองแล้วค่ะของโชคนะชาวปีจอช่วงนี้มีโชคนะคะ ชาวปีจอมีโชคเข้ามา ในบางท่านอาจโชคแบบฟุกๆนะหรือบางท่านอาจจะมีความอยู่ดีกินดีได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือผู้อุปถัมภ์นะคะในบางท่านโชคอาจจะมาจากทั้งสองด้านเลยนะคะบางท่านอาจจะได้จากผู้อุปถัมภ์นะคุณมีความสุขมากนะในเรื่องของเงินนะจริงๆแล้วชาวปีจอเนี่ย ถึงแม้ว่า คุณจะมีความลำบากลำบนนะแต่เรื่องการเงินของคุณรู้สึกว่าช่วงนี้บางท่านอยู่ในระหว่างการหมุนเงินพอ นะคะหรือได้รับการช่วยเหลือจากผู้อุปถัมภ์อย่างแน่นอนแล้วก็มีโชคเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ นะเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเรามีโชคก็ไปเสริมบุญตัวเองด้วยการทำบุญนะ รับโชคของตัวเองนะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอให้เป็นสิ่งดีๆขอให้มีแต่ความร่ำรวย นะคะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไป นะแผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุขนะคะ <coughs> ทานศีลภาวนานะคะทำไปเถอะทำแล้วตัวเองได้นะคะทำแล้วมีความสุขนะคะ <coughs> เพราะว่ารู้สึกว่าในดวงของการเงินน่ะของชาวปีจอเป็นลักษณะที่แบบ มีความสุขในความสำเร็จในเรื่องของเงินอยู่ดีกินดีว่างั้นเถอะในเรื่องของเงินได้รับการช่วยเหลืออยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะ มีปัญหาคุณเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะผู้อุปถัมภ์นะเขาจะให้การช่วยเหลือคุณในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่ถ้าคุณขอนะหรือเงินที่ได้จากการติดต่อธุรกรรม ธนาคารนะภาระเรื่องของเงินเงินทองทอง นะคะมันจะดีขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องนะใช้จ่ายเงินเนี่ย กินเล่นเที่ยวเนี่ยรู้สึกว่าชาวปีจอในบางท่านเนี่ยนะยังใช้ชีวิตแบบสบายๆในการที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่นะคะ เพราะนั้นก็ใช้จ่ายอะไรก็ต้องมีสติในการที่จะจัดการตอนนี้เราต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ผ่อนคลายเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเองนะบั่นทอนสุขภาพนะคะการเที่ยวหรือว่าการกินเล่นเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยนะแม้กระทั่งอบายมุขต่างๆนี่สุขภาพของคุณก็ต้องระมัดระวังนะคะ นะคะ ถือว่าดีนะคะเรื่องเงินน่ะนะถึงบางท่านเนี่ยหมุนเวียนพอใช้จ่ายนะคะบางท่านอาจจะได้โชคมาทั้งสองด้านเลยทั้งผู้อุปถัมภ์ทั้งโชคจากการเสี่ยง แต่ก็เอาพอเป็นกระแสนะคะอย่าเพิ่งไปตูมมากนักเพราะว่า บุญของคนมันไม่เหมือนกันนะคะเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยนะบุญของคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น การทำนายมันเป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ใช่ว่ามีโชคจะมีหมดทุกคนนะมันไม่ใช่อยู่ที่บุญแต่ละคนด้วยเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าโชคจะเข้าแล้วก็ นะทำบุญไปเพื่อที่จะรับบุญรับโชคนะให้มันเข้ามานะคะ อย่างน้อยก็มีงานเข้ามาละบางท่านทำงานไกลอย่างที่ว่าล่ะอยู่ต่างประเทศก็มีก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกอาจจะโดนหลอกในบางสิ่งบางอย่างในเรื่องงานเนี่ยก็ต้องระวังก็ดี นะคะมันเกี่ยวเนื่องกันนะคะงานเงินก็เลยต้องพูด ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ความรักคนรักดีมากๆเลยนะคะช่วงนี้สภาวะความรักเนี่ย อดทนสูงนะ บางท่านอดทนเพื่อลูกเพื่อครอบครัวนะเพื่อจะให้มีความสุขยอมเสียสละยอมอดทนยอมเหนื่อยกับปัญหาต่างๆเนี่ย สายตัวแทบขาดเพื่อที่จะให้ครอบครัวความรักมีความสุข นะคะ ชาวปีจอในช่วงนี้นะ เราจะไม่เจาะรายละเอียดในเรื่องของความรักเดี๋ยว MAYU799 จะทำให้ท่านอยู่นะคะในโอกาสต่อไปเกี่ยวกับคลิปความรักโดยตรงนะคะเพราะนั้นก็ อย่าลืมติดตามนะคะเดี๋ยวจะมีมานะคะ สำหรับ ความรักอย่างที่ว่าไปนะมันรู้สึกว่าคุณอาจจะรับภาระไว้นะคะหรือโดนถ้าเกิดมองปัญหาก็คือปัญหาอาจจะ โดนใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องของความรักโดนเข้าใจผิดนะเพราะฉะนั้นอย่าหูเบานะบางทีก็หูเบาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ขอให้หนักแน่นในเรื่องของความรัก แต่ชาวปีจอมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวสูง โดยเฉพาะเรื่องรับผิดชอบเรื่องบุตรหรือบางท่านอาจกำลังมีบุตรเนี่ยต้อง นะคะถ้าเกิดยังไม่พร้อมก็อย่าพึ่ง นะคะดูกันดีๆนะคะสำหรับคนที่คบกัน นะคนที่มีคู่ก็ถือว่าคู่ครองของคนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะในช่วงนี้ นะคะเป็นอะไรที่แบบ เป็นในลักษณะของความใกล้ชิดความสงสารความสนิทสนมนะคะ ในความขยันขันแข็งของชาวปีจอนี่แหละคนรักถึงได้ใจคนรักนะคะในบางท่าน นะคะ ก็เลยดูแลเอาใจใส่นะคะ จริงๆแล้วคนมองชาวปีจอเนี่ยเป็นคนที่ เก่งนะคะมีความสามารถในช่วงนี้ นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน ลักษณะแบบไหนก็ตามการงานในลักษณะระดับไหนก็ตาม นะคะ คุณจะถูกมองเป็นคนที่เก่งมีความสามารถขยัน นะ อดทนสูงถึงแม้จะมีเรื่องราววุ่นวายในชีวิตอยู่บ้างแต่คุณก็จะสามารถผ่าน สถานการณ์อันที่แบบเลวร้ายนี้ไปได้นะคะ ด้วยความอุตสาหะวิริยะของคน ไม่เคยทำเพื่อตัวเองนะ ในบางท่านทำเพื่อคนรอบข้างเสียสละเป็นอย่างนั้นชาวปีจอช่วงนี้ ขอให้เขามีความสุขเราก็มีความสุข โดยเฉพาะเรื่องครอบครัวเนี่ย นะคะ มาเลยทำให้ชาวปีจอเนี่ยมีปัญหาสุขภาพนะเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองลักษณะของการติดเชื้อเนี่ย นะคะหรือการแบบอบายมุขนะคะการเสพการสูบนะชาวปีจอในบางท่านนะคะการดื่มต้อง ต้อง เว้นได้เว้นน้อยลง เบาๆลงก็ดีในบางท่านนะคะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเพราะว่ามันบั่นทอนสุขภาพของคุณตอนนี้นะมันทำให้สุขภาพของคุณนะเริ่ม นะที่จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องการติดเชื้อหรือเรื่อง โรคบางอย่างกำลังจะ เริ่มต้นนะมันกำลังจะก่อตัวขึ้นมานะคะโรคบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรผิดปกติก็รีบไปหาหมอซะนะคะ ทำงานหักโหมมากเลยทำให้ตัวเองนะมันบางทีเครียดนะบางท่านนะเครียดสูบดื่มเนี่ยบางท่าน ท่านไหนที่ไม่มีก็ผ่านไปนะคะพูดถึง ในแนวไพ่มันออกมาลักษณะแบบนั้นหรือการไปยุ่งเกี่ยวกับ สิ่งที่ เป็นลักษณะของการผ่อนคลายมากเกินไปหรือว่าการแบบ เที่ยวอะนะคะก็ต้องระมัดระวังให้ ควบคุมหรืออบายมุขต่างๆเนี่ยนะ ไปเกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะมี อะไรแอบแฝงอยู่ในร่างกายเรานะคะเพราะฉะนั้นไปตรวจได้ก็ตรวจนะคะก่อนที่มันจะเริ่มขึ้นมา เพราะทำงานหนักจริงๆนะชาวจอนะบอกได้เลยนะ ยอมรับช่วงนี้ ทั้งมีเรื่องต้องคิดมากมายไก่กองเพื่อจะแก้ไขปัญหานอกจากจะแก้ไขปัญหาตัวเองยังต้องแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นด้วยเนี่ยการช่วยเหลือของชาวปีจอโดยเฉพาะบุตรบริวารและลูกหลาน นะคะ สรุปอย่างที่ว่านั่นแหละนะก็ทำงานหนักอย่างที่ว่าแล้วก็ มีโอกาสมีโชคทั้งสองด้านเลยนะแล้วแต่บุญนะคะแล้วแต่บุญนะแล้วแต่โชคบุญแต่ละคนไม่เท่ากัน นะมันอาจจะมาจากผู้อุปถัมภ์ การติดต่อการเงินก็สำเร็จนะคะ ผู้อุปถัมภ์ก็มีโอกาสช่วยเหลือได้นะ แล้วก็งานก็มีโอกาสได้สำหรับงานใหม่งานที่ทำอยู่ระหว่างประเทศหรือทำงานอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ที่เดิมเนี่ยที่เก่าเนี่ยก็ถือว่าดีต่อไปมันจะได้ผลตอบแทนที่ดีสิ่งที่สำคัญต้องระมัดระวังคือการหลอกลวงเรื่องเงินเรื่องไม่ใช่เรื่องงานนะหลอกลวงหรืออาจจะมีการแบบคดโกงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะพวกหุ้นส่วนนะต้องระมัดระวัง อาจจะ มีบ้างในการที่ไม่ได้ พูดให้มันเคลียร์อะไรประมาณนี้นะเพราะนั้นนะ ต้องทำอะไรอย่างมีสตินะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันมีโอกาสการลงทุนก็มีโอกาสได้เงินอยู่นะแต่ว่าสิ่งระวังก็คือการ อาจจะไม่โปร่งใสก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนนะคะแล้วก็สุขภาพส่วนหนึ่งนะก็ต้องระมัดระวัง นะควบคุมอารมณ์บางทีมีการกระทบกระทั่งความวุ่นวายบางทีมันเหนื่อยนะ มันเกิดอารมณ์ที่โมโหขึ้นมาได้เพราะนั้นควบคุมสติก็ดีนะคะ โอเคนะคะสำหรับนักษัตรปีจอนะคะท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่ชอบกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ